การสังเกตเด็ก การสังเกตเด็กเป็นอีกหนึ่งพื้นฐานของการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดถึง สาม ปี เป็นการสานสายสัมพันธ์ สร้างปฏิสัมพันธ์ที่ดี ช่วยให้ผู้เลี้ยงดูตอบสนองต่อเด็กได้อย่างเหมาะสม เด็กเล็กๆ ไม่สามารถพูดบอกความต้องการของตัวเองได้ แต่แสดงออกผ่านทางพฤติกรรมต่างๆ จึงมีความจำเป็นที่พ่อแม่ รวมถึงผู้เลี้ยงดู ต้องสังเกตเด็กอยู่ตลอดเวลาในทุกๆสถานการณ์ เพื่อที่เราจะสามารถรับรู้ได้ว่าเด็กเล็กๆ ต้องการสื่อสารอะไรกับเรา เพื่อให้มั่นใจว่าเราจะตอบสนองได้ตรงตามความต้องการของเด็ก เด็กเล็กๆ แสดงออกผ่านทางพฤติกรรมต่างๆ เช่น การเคลื่อนไหวร่างกาย การส่งเสียงร้อง และการแสดงอารมณ์ พ่อแม่รวมถึงผู้เลี้ยงดู สามารถสังเกตเด็กได้จาก รอยยิ้ม เสียงหัวเราะ เสียงอ้อแอพูดคุย ร้องไห้ กรี๊ด ขว้างปาสิ่งของ นอนดิ้นกับพื้น ดีดขาชูมือ ยกตัว พลิกตัว จับหูจับตา ขยี้ตา ง่วงนอน แต่นี่ยังไม่ใช่ทั้งหมด ยังมีพฤติกรรมอีกมากมาย ที่เด็กเล็กๆ พยายามแสดงออก ยิ่งเราอยู่ใกล้ชิด และสังเกตเด็กทุกๆวัน โดยไม่มีสิ่งใดมารบกวนสมาธิของเรา เราจะรับรู้ถึงความต้องการของเด็ก และให้การตอบสนองอย่างเหมาะสม